ครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับสำหรับเจ้าตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้เมื่อลูกค้าได้แจ้งว่าเข้าเกียร์แล้วปล่อยคลัตช์นะครับรถไม่ขยับเหมือนไม่มีแรงเลยนะครับเกิดจากอะไรครับเดี๋ยวมาดูกัน
คือเวลาสตาร์ทแล้วใส่เกียร์ รถบิดไม่ไปนะครับไม่กำคลัตช์ก็เข้าเกียร์ได้อ่า เหมือนอาการก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงไปเมื่อหลายคลิปที่ผ่านมานะครับคือเป็น Msx นะครับคันนั้น
ครับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Msx นะครับ มาดูปัญหาของ เจ้าตัว Msx ครับเอ่อสตาร์ท ติดติดปกตินะครับ แต่พอเข้าเกียร์แล้วรถไม่ไปนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเหยียบเกียร์โดยไม่ต้องเอ่อ กำคลัตช์นะครับ ไม่ดับนะครับ เบิ้ลด้วย ไม่ไปนะครับ
คือ คลัตช์ไหม้นะครับอาการของคันนั้น แต่ ที่ผมไม่ได้ลอง ขยับ ตัว ตัวตั้งคลัตช์นะครับเพราะว่าคันนั้นมันเป็นที่เพราะว่า น้ำมันเครื่องหมดนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำการ ปรับสายคลัตช์ตั้งสายคลัตช์ใหม่ให้เพื่อนดูแต่คันนี้ผมก็ได้ลอง ปรับตัวสายตั้งคลัตช์นะครับ ดูใหม่นะครับปรากฏว่าก็ได้อยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็ ลองแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเจออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Msx M slash หรือพวกไหนที่เป็นรถมีคลัตช์นะครับเพื่อนๆลองขยับดูแบบนี้ก่อน อ่าอย่างแรกที่ต้องดูก็คือตรงนี้นะครับตัวตั้งคลัตช์ที่คลัตช์มือนะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็พยายามนะครับย่นให้มันสุดๆก็ได้นะครับหรือ อ่า แต่ตอนนี้ผมก็ย่นเข้าเยอะนะครับ ย่นเข้าเยอะแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เอาหมอกเกือบสุดนะครับ ลูกค้าตั้งมาเกือบสุดเลยนะครับอ่ะตัวนี้ผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วด้านล่างนะครับพอเรามาดูด้านล่าง ด้านล่างมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่คือการตั้งสายคลัตช์นะครับ ตอนนี้มันก็จะยังยังตึงๆอยู่นะครับนี่แบบนี้อยู่ ถ้าเกิดว่ารถเพื่อนๆมีอาการแบบนี้อยู่นะครับก็ลองแบบนี้ได้นะครับลองแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งรื้อก็ได้นะครับ ลองตั้งแบบนี้ก่อนเผื่อมันได้นะครับก่อนหน้านี้ลูกค้าทำการตั้งมาคือเกือบสุดเลยนะครับ อ่าน็อตน็อตตัวนี้ที่มันตั้งสายคลัตช์คือดึงขึ้นไปเกือบสุดเลยนะครับตัวนี้ผมก็เลย ผ่อนนะครับคลายย่นลงมา ก็อยู่อยู่ที่อ่าอยู่ที่ประมาณครึ่งนะครับ แล้วลองขยับดูสายตรงนี้ นี่นะครับมันก็ไม่มีอาการตึงเลยนะครับนี่ถือว่าหลวมๆเลยนะครับ ทีนี้พอเรา ลองตั้งสายคลัตช์ใหม่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับทีนี้ว่าที่ตัวรถเราลองสตาร์ทดูใหม่นะครับว่ามันจะเข้าเกียร์ ได้ไหมแล้วมันจะดับหรือว่า มันจะ เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าเกิดว่าเข้าเกียร์แล้ว โดยที่ผมไม่กำคลัตช์นะครับ แล้วรถดับแสดงว่า คลัตช์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ได้นานไม่นานอันนี้ไม่สามารถตอบได้นะครับ อ่า มันอยู่ที่ว่าแล้วแต่คนตั้งคลัตช์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพียงพอต่อเครื่องหรือว่าสม่ำเสมอไหมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังก่อนนะครับ ลองมาดูนะครับ ดูว่าหลังจากที่เราทำการย่นสายคลัตช์เข้ามาแล้ว มันจะ สามารถขับขี่ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ นี่นะครับ ทีนี้ก็ทำการเข้าเกียร์เลยนะครับ นะ ผมจะเหยียบเข้าเกียร์แบบนี้นะ เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ปรากฏว่ารถดับนะครับ ถ้าเกิดว่ารถดับแบบนี้แสดงว่า เข้าเกียร์ก็สามารถบิดไปได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองอีกครั้งครับ ลองไม่กำคลัตช์นะครับ โอเค รถดับนะครับ ทีนี้ผมจะลองแบบกำคลัตช์ให้เพื่อนดูเนาะ เวลาเข้าเกียร์ มันจะมีแรง สามารถบิดไปได้ไหมอ่ะ ทีนี้ก็กำคลัตช์เข้า ถือว่าคลัตช์ต่ำมากนะครับ นี่ ย่นคลัตช์ต่ำมากเลยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้นะ อ่า เข้าเกียร์ ลองปล่อยคลัตช์ดูครับทีนี้ ปรากฏว่ารถเคลื่อนนะครับ นี่ รถขยับไปแล้วนะครับ อ่า แสดงว่า พอขี่ได้นะครับ พอขับขี่ได้อยู่นะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ ผมคิดว่า น่าจะเกือบนะครับ น่าเกือบจะหมดแล้วนะ อ่า ตรงนี้ก็น่าจะถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าพร้อมหรือว่า จะให้เปลี่ยนเลยนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ปกติแล้วสายคลัตช์ มันจะตั้งอยู่ประมาณนี้ไปประมาณครึ่งหนึ่งอ่าประมาณที่ผมตั้งไว้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เขาจะไม่ดึงเกินไปนะครับ อ่า นี่คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ตัวคลัตช์หมดเร็วนะครับ เหมือนเหมือนกับว่าที่เราเวลากำคลัตช์นะครับ เหมือนเราปล่อยคลัตช์ไม่สุดนะ มันก็ยังมีการแผ่นคลัตช์ ก็ยังทำให้มันรถลื่นๆอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีส่วนแต่ ผมคิดว่าประเด็นหลักๆของคันนี้ที่มันเจอนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าอยู่นะครับ อ่า ผมแนะนำให้ลูกค้าใส่อย่างน้อยหนึ่งลิตรขึ้นไปนะครับนะผมก็แนะนำให้ลูกค้าใส่เป็นตัวหนึ่งลิตรไป แต่ลูกค้าบอก ตาเขานะครับ บอกให้ใส่แค่ ศูนย์จุดแปด นะ แค่นี้น้ำมันเครื่องมันก็น้อยเกินไปแล้วครับ อ่า นี่คือสาเหตุหลักๆที่ รถคันนี้อาจจะเจอนะครับ เพราะว่าเวลาขับขี่ไปพอน้ำมันเครื่องนะครับ ส่งขึ้นไปเลี้ยงที่ตัวหัวลูกสูบ อ่า พวกฝานะครับ พวกนี้มันก็จะไม่มีน้ำมันเลี้ยง อ่า ตัวแผ่นคลัตช์นะครับ มันก็จะทำให้คลัตช์ เราไหม้ได้เร็วนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเผอิญว่าเราขับขี่ไปประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ น้ำมันก็มีการระเหยออกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีการเผาไหม้ที่ความร้อนนะครับ มันก็จะทำให้น้ำมันระเหยออก แล้วคิดดูว่าน้ำมัน ศูนย์จุดแปด มันจะต้องไปเลี้ยงถึงตรงไหนอีก เพราะว่าลูกตัวลูกสูบตรงนี้มันเป็นลูกสูบตั้งนะครับ อ่า มันจะไม่ใช่ลูกสูบนอนเหมือนพวกเวฟนะครับ พวกรถประมาณนี้มันก็จะทำให้น้ำมันเลี้ยงไม่เพียงพอนะครับ พอน้ำมันดูดขึ้นไปเลี้ยงที่หัวเสื้อสูบนะครับ อ่า พวกฝา พวกแคม พวกวาล์วนะครับ มันก็จะทำให้มาเลี้ยงที่ตัว อ่า เสื้อคลัตช์ไม่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้คลัตช์ไหม้เร็วนะครับ นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ ที่ผมคิดว่าลูกค้า น่าจะเจอ เพราะสาเหตุนี้ครับ ที่เจออาการแบบนี้ รถคันนี้เป็น น่าจะเจอ น่าจะมาจากสาเหตุที่ลูกค้าใส่น้ำมันน้อยเกินไปนะครับ อย่างน้อยๆต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งลิตรนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งคลัตช์ คลัตช์ที่ อ่า ซีซีที่ขยับขึ้นมาสูงกว่าเวฟแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ตัวลูกสูบกว้างขึ้นแล้วการ อ่า ฉีดตัวน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงลูกสูบ แล้วก็เลี้ยงฝาชุดบนนะครับ มันก็จะทำให้น้ำมันไม่เพียงพอต่อในห้องเครื่องด้านล่างนะครับ อ่า ตรงนี้ผมว่าใส่สักประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตร อ่า พอ น่าจะ น่าจะพอดีได้นะ ตอนนี้ นี่แหละครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เจออาการแบบนี้อยู่ก็ลองตั้งคลัตช์แบบนี้ดูได้นะครับ เผื่อนะครับ เผื่อมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ถึงกับต้องได้รื้อเครื่องนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานต่อได้นะครับ ถ้าเราลองตั้งคลัตช์ดูก่อนนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปรื้อเครื่องเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง อามอส Racing ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ